ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ และเราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะลิเวอร์พูลนะคะได้ประกาศคว้าตัวไรอันกาเฟนแบ็กนะคะกองกลางดาวรุ่งจากบาเยิร์นมิวนิกนะคะด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโรนะคะบวกกับโบนัสอีก 5 ล้านยูโรนะคะพร้อมเซ็นสัญญาทั้งหมด 5 ปีค่ะซึ่งตัวกาเฟนแบ็กเองนะคะก็ตกเป็นข่าวกับทางหงแดงเนี่ยสักพักใหญ่แล้วนะคะหลังจากที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสลงเล่นให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกนะคะนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแยกอัมสเตอร์ดัมช่วงเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนนะคะและสำหรับตัวกาเฟนแบ็กเองนะคะลงเล่นให้บาเยิร์นไปทั้งหมดนะคะ34 เกมทำได้ 1 ประตู 1 แอสซิสต์นะคะพร้อมคว้าแชมป์บุนเดสลีกานะคะและ DFL Super Cup เมื่อฤดูกาลก่อนนะคะรวมถึงการลงเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะคะทั้งหมด 11 เกมยิงได้ทั้งหมด 1 ประตูค่ะยังไงก็ต้องรอติดตามฟอร์มของกาเฟนแบ็กนะคะภายใต้สีเสื้อของลิเวอร์พูลกันค่ะว่าฟอร์มการเล่นของเขาจะเป็นยังไงค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันเลยนะคะทางบาร์เซโลนานะคะประกาศคว้าตัวเชาเฟลิกซ์นะคะกองหน้าจากแอตเลติโกมาดริดนะคะด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะคะโดยไม่มีเงื่อนไขการซื้อขาดแต่อย่างใดค่ะซึ่งในเดือนธันวาคมปี 2022 นะคะบาร์เซโลนาเนี่ยเคยเกือบคว้าตัวแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสคนนี้นะคะไปร่วมทีมแล้วหนนึงแต่ว่ากลายเป็นเชลซีนะคะที่ได้ตัวนักเตะไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมค่ะและในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเฟลิกซ์ก็เคยให้สัมภาษณ์กับฟาบริโซ โรมาโนนะคะว่าเขาเนี่ยมีความปรารถนาที่จะเล่นให้กับบาร์เซโลนานะคะซึ่งเป็นความฝันในวัยเด็กของเขานะคะจนกระทั่งล่าสุดนะคะเขาก็ได้ย้ายมาร่วมทัพอาซูลกรานาตามสมใจค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะเจมี่คาราเกอร์นะคะอดีตนักเตะลิเวอร์พูลนะคะได้พูดถึงการเซ็นสัญญาคว้าตัวไรอันกาเฟนเบคนะคะว่ายังไม่ใช่การเสริมทัพของทีมที่ต้องการในตำแหน่งกลางรับนะคะซึ่งทีมหงแดงเนี่ยเพิ่งคว้ามิดฟิลด์ชาวดัตช์นะคะมาร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะหลังจากที่พวกเขาเนี่ยต้องเสียขุมกำลังในแดนกลางไปหลายรายในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะคะแต่ว่าตัวอดีตแนวรับทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็มองว่านักเตะวัย 21 ปีคนนี้นะคะยังไม่ใช่คนที่ทีมจะต้องการเพื่อมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดไปค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะบาเยิร์นมิวนิกนะคะพลาดเป้าหมายทั้ง 3 รายที่พวกเขาคาดหวังว่าจะได้คว้าตัวมาร่วมทัพในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะนะคะซึ่งทีมเสือใต้เนี่ยก็หวังว่าจะคว้าตัวเจาปารินยานะคะอาเมลเบลราคอสเซฟนะคะและเทโวซาโรบานะคะก่อนที่เส้นตายซื้อขาดในเยอรมันจะปิดตัวลงนะคะแต่ว่าทั้ง 3 รายเนี่ยก็เลือกที่จะไปอยู่กับทีมอื่นนะคะถึงแม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ก็จะได้ตัวทั้งแฮร์รี่เคนนะคะ คิมมินแจ และราฟาเอลเกโรโรนะคะ แต่จากการที่พวกเขาพลาดคว้านักเตะเข้าทีมมาเพิ่มเติมในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะนะคะ ก็ทำให้พวกเขารู้สึกว่าทีมของเขาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์พอนะคะ ที่จะมาลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาสมัยที่ 12 ติดต่อกันในปีนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูแมตช์ของบาเยิร์นมิวนิกนะคะ ก็จะมีเตะในวันที่ 2 กันยายนนี้นะคะ ที่จะพบกับโบรุเซียที่โบรุเซียพาร์คนะคะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันค่ะว่าบาเยิร์นมิวนิกฟอร์มการเล่นของเขาจะเป็นไงค่ะ และเรามาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะคริสตัลพาเลซนะคะ ประกาศคว้าตัวร็อบโฮลดิ้งนะคะ กองหลังจากอาร์เซนอลนะคะ มาเสริมทัพโดยมีการเซ็นสัญญาทั้งหมด 3 ปีนะคะ ซึ่งแนวรับชาวอังกฤษคนนี้นะคะ อยู่กับอาร์เซนอลมาตั้งแต่ปี 2016 นะคะ ลงสนามไปทั้งหมด 162 เกมนะคะ ยิงได้ทั้งหมด 5 ประตูและคว้าแชมป์ FA คัพ 2 สมัย และ Community Shield นะคะ 3 สมัย แต่ในช่วงหลังนะคะ เขาก็ตกเป็นตัวสำรองถาวรของทีมปืนใหญ่นะคะ จนสุดท้ายนะคะทำให้เจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจปิดฉาก 7 ปีในถิ่น Emirates Stadium นะคะ ด้วยการเลือกย้ายมาร่วมทัพปราสาทเรือนแก้วค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย